กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมาพบพ่อกับแม่น้องน้ำผิงอีกแล้วโดยมาพบพ่อกับแม่น้องน้ำผิงในมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยแม่น้องน้ำผิงก็ ยืนอยู่ข้างๆเพื่อนของน้องธงเอื้อหล่าอะไรก็เอื้อยสาน้องโชคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยมื้อนี้แม่น้องน้ำผิงหันมากับสิมาแจ้งข่าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเรื่องน้องอารุณเนาะโดยน้องอารุณอยู่บ้านคำตังหล่อง เป็นเคสของทางเบาเตียงกับเบาเล่าวพ่อแม่พี่น้องเลยโดยที่เบาเตียงเพิ่นทาย น้องเพิ่นเฮ็ดทานนะพ่อแม่พี่น้องเลยน้องอยากได้รถถีบบ่คือว่าแนวไหนนี่แหละเนาะอันนี้ฉายาของเพิ่นแต่ว่ารถถีบหันได้แล้วพ่อแม่พี่น้อง รถถีบหันได้มาแล้วทางเบาเล่าวเพิ่น เบาเล่าวหรือว่าเบาน้อยเนาะเพิ่นไป เอาไปให้แล้วรถถีบโดย แต่ตอนนี้หันมีทั้งพระอาจารย์เพิ่นอยู่ฝั่งไทยเพิ่นได้ฝากเงินมาทั้งแม่น้องน้ำผิงนี่โดนแล้วพอสมควรแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่า ทั้งสบุญนี่กับบ่มีเวลาไปหาทั้งน้องอารุณเนาะหรือว่าน้องรุ่นนั่นแหละ บ่มีเวลาไปได้ทั้งสบุญนี่คุยกับทั้งบ่าวลาวเพิ่นกับบ่เตียงบ่เตียงกับเพิ่นกับขึ้นเหนือตอนนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยขึ้นเหนือแต่แต่ว่าสบุญสิมอบให้ทั้ง เจ้กึมเพิ่น เจ๊กึมเพิ่นนี่ไปกับบ่าวลาวตลอดเนาะเพิ่นเพราะว่าเพิ่นไปประสานงานกันเพราะว่าเพิ่นก็เปิดช่องใหม่แต่ว่าทั้งสบุญนี่สิมอบให้ทั้งเจ๊กึมได้ไปมอบให้ทั้งบ่าวลาวอีกทีนึงแต่ว่าเพิ่นก็ไปนํกันกับบ่าวลาวถ่ายนํกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยอยู่วันคำตังดองน้องอรุณ ทั้งพระอาจารย์เพิ่นก็ฝากมา ถามว่ารุนนะบอกว่ายอมรับสบุญยอมรับว่ารุนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยแต่ว่าบ่มีเวลาเอาไปให้ทางน้องจักเทื่อ สบุญก็ต้องขอโทษขออภัยทั้ง พระอาจารย์อยู่ฝั่งไทยหลายๆเนาะโดยที่ว่า บ่ได้ไปให้ทั้งพระอาจารย์กะโดนพอสมควรกะ ก็ยอมรับผิดพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเวียกงานก็ตอนนี้หันกับแม่ลูกอ่อนทั้งสบุญนี่ก็ทั้งวันค่ำต้องหลองนี่มันก็ไกลพอสมควรก็คือเฮาฮู้แหละเนาะต้องมีต้องมีแบบเวลาไป แบบไปต้องเต็มที่นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยก็บ่ได้มีเวลาไปจักเทื่อ โดย ตอนนี้ก็ผู้ ทางไอ้โซแอลกันผู้ ว้าลูกเอ้ยล่ะ ว้าตัว <laughs> พากันโซแอลกันเซลผู้ ลูกของเอ้ยล่ะ อืมเอ๋น้อย โอ้ทำเอ๋น้อยมาสบายดีด้วยล่ะ สบายดีก่อนไว้สาวสิบอกนี่นั่งก่อนมันมายืนอยู่ข้างสาวด้วยค่ะ จะมาแต่ไส
มาแต่หลิ้น
มาแต่ดิน
โดย
โอ้ อาบอยู่บ่อน้ำนะ
หนาว
ฮะ
หนาว
หนาวเด้อเด้อสาวสิถามเด้อ หนาวบ่อาบ
โดย
โอ้ สมมติเจ้าอาบน้ำคุกกี่ไข่คอนี่สาวสิมีรางวัลให้ อาบน้ำเด้อวันนะวันนี้เด้อล่ะเด้อ มื้อสมมุติว่าเจ้าดินมาฮ้อนๆนี่ไปอาบน้ำได้ก็เอิ้นแม่จะมาฮุกคอให้เด้อ
โดย
อืมสาวซื้อขนมมาให้เจ้าอยู่แต่ว่าฝากไว้นำแม่เจ้า ขนมกับปิโป้ ขอบใจสาวด้วยค่ะ
โดย
ขอบใจเด้อลองว่าดู
ใจเด้อ
ขอให้สาวอยู่ดีมีแฮงเด้อ
ขอให้สาวอยู่ดีอยู่ดีมีแรงเด้อ
สาธุ ขอดูค่ะ ขอ
บ่ว่าบ่เป็น
สาธุ
สาธุ
เออ ผู้อยู่บ่สื่อสาวว่านั่นไหนนี่
สาวบุญ
สาวบุญ
โดย
โอ้
พ่ออยู่เตียงนะไปเอาเด้อไปพ่ออยู่เตียงเด้อ
ฮะ
โดยเออ ไปเอาดิ
เออ น้องโซ่มาก่อนมาก่อนมาใหม่ก่อนมาแต่ไสล่ะ
โดยสบายดีมาแทนผมมาทานมาตะลิน
มาแต่ดินไปยังบรรทัดนะ
ตะลิน
ไปดิน
โดย
โอ้ไปไปเอาปีโป้ไป
โดยเช้าไปเอา
อืมโดยก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมามื้อนี้กับพ่อหน้าพ่อตาคนหลายพอสมควรเนาะ <coughs> โดยเป็นน้องใหม่มือใหม่ก็หลายเพิ่นมาความยินดีทั้งแม่น้องโซกก็ได้ตอนนี้แม่น้องโซกก็กำลังตั้งเสาขึ้น เพิ่งสร้างเพิ่นอ๋อ ตัวใช้ใช้ใช้มาเบิ่งดูสาวเบิ่งก่อนแม่นบ่ปิโป้สาวซื้อมานะ
โดย
โอ้เคยกินอยู่บ่แบบนี้
เคย
แซ่บบ่
โดย
ไผซื้อมาให้ตะกี้นะ
แม่
แม่
โดย
ไปแบ่งกันกินเด้อมีไผอยู่นำหั่นน่ะมีไผแน่
มีน้องฝนแล้วก็ อีใจ กับน้องบ้า
น้องว่า
โดย
น้องน้องใสคือกันเอิ้นน้องเด้อบ่ฮ้องอีเด้อล่ะเด้อ
เออ
เฮาเป็นอ้ายก็ฮ้องน้องเพิ่นเป็นเอื้อยก็ฮ้องเอื้อยเด้อ
โดย
เออถ้าว่าเจ้าอาบน้ำสาวมาบัดหน้าทำเจ้าอาบน้ำแต่งตัวหล่อๆขี้ไคคอบ่มีนี่สาวสิมีเสื้อผ้างามๆมาให้ เด้อ โอเคบ่
โดย
เออไปสบายบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน ประดิษฐ์นะผู้ อ๋อ เพราะว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานโดด ทางเอื้อยล่ะเพิ่นให้น้องฝนนี่พาเด็กน้อยไปดิ่นอยู่พุ่นเนาะ อืมโดยโดย ป้าตัว เฮ็ดช้างนุ่งเฮิมมานะ
โอ้ว่าซื้อกับข้าวให้เพิ่นกินนี่สบุญสวัสดีเจ้าสบายดี
โอ้โดยเฮ็ดกับข้าวแบบไรอ้าย
อ๋อว่าสิลาบสิ้นซื้อสิ้นมาลาบ
ป้าน้องทง
สบายดี
เสือลายหมาเห่าอีกแหละ <laughs> เฮ้ยบังนุ่งเฮิมรับซีนก่อน ป้าเด้อสิรับซีนมีว่ามือกล้องนะ
ลาบซีน ยังบ่ทันอันนี้ว่าสิอันตัดคลิปโดดลงให้พี่น้องเบิ่งก่อน้ข้าวนึงบ่
โอ โดยโดย
จ้า
โดยโอเคจ้ะโดยโดย
แป๊บนึงนะสบุญเด้อ พุ่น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 ท่านได้หั่นอยู่ต้มเพียไว้แล้วสบุญ
อ
เนื้อสดๆเลย
ื
เนื้อสดๆเลยก็
ม อันนี้บ่เชียนให้สร้างกินตอนเที่ยงนี่
แม่นแต่ก็สิลวกแม่นแม่นเจ้าก็สิลวกเลยแป๊บนึงเด้อสบุญเด้ออ่ะ
ลวกแต่คือหั่นเนด
โดยลวกแล้วก็เฮาก็อ่า
เนี่ยเรา
ให้น้องหล่าเป็นอย่างมาลงมือเลย
เป็นบ่เป็นตะกิน
<laughs> บ่เป็นตะกินต้องนั่งถ้วยทองเนาะ โอ
ใส่เป็นน้อยห้ลายจังแซ่บ
ต้มเพี้ยไผไหม้เพี้ยนะไอ้ ปงได้นะมั้งนี่ไอ้ ปงรถนี่ปงรถนี่ทง
ปรุงเลยปรุงเลยปรุงเลย
อืม
อ่ามันชุกแล้วเนาะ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 สบู่เนาะ
โดยสุกแล้วสุกแล้ว
มาพี่บัดนี้มาพี่เพราะว่าเฮาสิหั่นใส่หม้อเลย
โดย โอ้ หันใส่หม้อเลยเบิ่งเบิ่ง
โดย
เบิ่งสูตรลุงเหิมเด้อ
เบิ่งสูตรเฮิมกัน
แป๊บนึง แป๊บนึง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 ให้น้ำมัน
โอ้ให้ให้ให้น้ำมันเย็นก่อน
อ่าแม่นแม่นแม่นให้น้ำเย็นก่อน
โอ้แมนแมน
อ่าเดี๋ยวมันสิ
เดี๋ยวมันชีชุกเกินไป
แม่นมันสิบ่แซ่บพี่น้อง้เอ้ย
โอ สูตรของเพิ่น
อ่านว่าเอาผักหอมกับบัวเฮือนเจ้ามาเด้อ
ผักกาดอย่างเล็ดมาโลด
แม่นผักกาดผักหยังเนาะสบุญเนาะโดยโดยโดย
โดยสวยมากเด้อล่ะเด้อ
โดย
สวยมากได้
เข้าไปแล้วบ่ทั้งพุ่น
เข่าแล้ว
เอาโจโตมาแล้ว
โดย แต่ว่าปล่อยอากาศให้ทั้งอายก่อน <laughs> โดยโดย
โอ้โห ปล่อยอากาศได้ก่อน ลูกกับข้าวเลยเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าโอเคให้ลุงเฮ็ดก่อน
โดยโดยเจ้าเจ้าเจ้า
โดย อ่าตัว ทั้งสร้างก็หิวข้าวแล้วสร้างว่า อดใจรอเนาะเกินน้องใหม่มื้อนั้นยังสองโมงพูกิน <laughs> อืม โดย โห ยังเดืออันสาวตัวนี้เฮ็ดอะไรนี่ไอ้
แต่ทั้งหน้า
จะทั้งหน้าครับ
ไอ้โจยนั่ง
กับเพื่อนไผ อ๋อโดย
แต่เสาตั้งหน้าสิตั้งตั้งแรงอยู่แล้วตั้งแรงก็ตั้งละ
ตัวแดงอะไรตั้งบ่นี่ อืม โดย อ่าตัว
สบายดีลุง
เพื่อน สิบ
สบายดี
โดยกินยังเอ้ยนะ
ป้า
ป้าดผ้าถุงมึงไงนึงเลย
แม่แม่แม่เพิ่นเอามาแต่สกลนคร
โอ้
ของฝาก
ของฝากจากสกลนคร
โดย
มีหลายใบอยู่บ่
มีใบเดียว
มีใบเดียว เอ้ยล่ะเก็บเสียมนะเอ้ยเฮายันนึงน้อยแล่นต่ำ
บ่เด้อลูก บ่มาใกล้แถวนี้เด้อื
อ มสบายดีก่อนสาวมีขนมมาให้อยู่เอาน้ำแม่เจ้าเด้อ
ขนมอยู่นั่นลูก ป้าหน้าคือดำแท้
<laughs> โดยโดยปะวัดนี้ อืมโหทางอ้ายวัดก็กินข้าวเที่ยงแล้วบ่แต่ละคนนี่ อ่าตัว
เทเสา
กินข้าวแล้วกินข้าวเที่ยงแล้ว
ยัง ยัง
ยังยังครึ่งก็ครัว
ยังยังบ่ได้กิน
<laughs> เออโดยโดย
คืนนี้ครับเอาคืนนี้กินยาไปสาม
เป็นอะไรยังกินยา
มันแบบว่าฝนตกนะ
อืมโดยโดย อันนี้ปฏิเสธทั่วต่อบ่ตัวนี้
ไปทั่ว
อ๋อ ฝั่งนั้นเฮือนน้องโชคฝั่งนี้เฮือนเอ้ยสา นั่นนี่ โอ้ เสา ของสร้างแล้วก็หาเวลาแบบว่างๆมานี่ จวดเจียดเลยแล้วก็ โอ้ <laughs> เน่งเน่งอย่างดีเนาะสมมุติเน่งก็เดี๋ยวมันสิคด โอ้ ดัก ทางบอดี้เพิ่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด หลายลักเลยนี่ เออเดี๋ยวถามสร้างแก้วเลย ถามน้องหลาก็ได้จักแมตนี่น้องหลาห้องหนึงนี่อันอัน หัวนี่ สองเมตรบ่ โอ้ ระวังระวังเสานี่ ห้องหนึ่งนี่ แมนกว้างๆสองเมตรพอดีบ่ เออ สองเมตร ทั้งสบุนกับวางแผนว่าอย่าก่อกำแพงพ่อแม่พี่น้องเฮือนสบุนเนาะว่าเครื่องผูกเครื่องพังตอนนี้หัน งัวกินโป้ บ่มีเลย แต่สิเฮ็ดประมาณนี้แหละ รักของเพิ่นนี่จักแมตได้รักของเพิ่นนี่เนาะ
กินรถลงไปไปเนาะไปเนาะ
เออ ไอ้แก้วจักรักไอ้แก้วรักนี่ สองเมตรบ่
โอ้สิบสามหลัก
บ่อันไว้คมยาวไว้นะ
เอออัน
คมยาวรักนี่โดยบ่
ว่างบ่ สองเมตรสองเมตรพอดีเลย
โอ้คมยาวก็สองเมตร
โดยลักหัวก็สองเมตร
อืมเฮาว่าไอ้อยากได้สร้างอันเมื่อเฮือนเฮาแต่ว่าสร้างทั้งบ้านพุ่นดอก
โดยโดยโดย
ก่อกำแพง
โดยเอาเอาเสาหน้าสิบสองนะ
แต่ เสาอันนี้หนายังนี่
หน้าสิบ
หนาสิบ
โดย
โอ้หนาสิบมันสิน้อยกว่า
โดย
โอ้หนาสิบสองมันสิมั่นคงบ่อ้าย
ทำมันถือ โดยมันมันสั่นเพราะมันแข็งกว่า
อื
เอาเสาหน้าสิบสองมันก็ลุ่นๆกันบ่หลายๆนะ
ม โดย
ตัวนี้ตัวนี้ประมาณหกสิบตัวนั้นก็แปดสิบนะเสา
เพื่อนเฮาหั่นเพิ่นว่าใส่สามสิบลัก สามสิบแต่บัดนี้เพิ่นอยากได้ห้องอันกอนี่นะห้องอันนี้นะ เป็นห้องว่าหยังนี่อ้ายแก้ว
อันว่างนี่
ในยะว่างนี่เพิ่นเอาห้องห้องละแสนเพิ่นก่อนะ
โดยก่อนสิบ่
โดยก่อซื่อ
อ๋อ
ห้องละแสนแพงบ่
แพงแล้ว
อ๋อไปเมื่อเฮ็ดให้เฮาซะ
แพงแล้วของละแสน
แล้วเมื่อนอนเฮาเมื่อนอนอยู่พุ่นอีก
โดยโดย
แต่น้องเคยท้อกับน้องด่าว่าเมื่อ เอออ๋อ ฝนมาแล้วบัดนี้ มาได้ถอยดังแล้วบัดนี้เนาะ ปาตัวปะ
คนมาแล้วจ้า
อืม ฝนมาแล้วฝนมาแล้วป้าป้าบัดนี้ โอ้ทั้งเพิ่นกำลังนั่ง โอ้โดยโดยสบายดี
สบายดี
โดยโดยโดยสบายดีฝนมาแล้วบัดนี้อ้าตัวยันแต่ไม่แล้วเปียก
สบายดี เอาฝนมาน้ำเหียง
พระชิวฝนน้ำนี่ดูเวลาได้ชิวฝน
<laughs>
นั่งนั่งนั่ง
อ้าว
ตกเลยมาตกมาเนี่ย
โดยโดย
โดย
ขานั่งไหนไม่ต้องฝนตกน่ะ
เอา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 
อืม นี่คือฝนตกยามนี่
เนาะ
ตกข้ามมังม่วง
แม่นดอกม่วงดอก้ไอ้นั่นนี่
โอ ทางเจ้มากับไผมานี่
มากับ บ่าวตะวันกับสาวหลายผู้
โอ้ บ่
โดย
มาสามคน
แม่น
โดย มาสามคนเพิ่นเลยปีแล้วมีโอกาสมาพ่อเพิ่นมื้อนี้เพราะว่าชวนหลายทั้งเจ้เพิ่น สิไปกับเบาเล่าเนาะ
โดย
คือย่านแท้ตู่นี่ <laughs> ถอยหน้าถอยหลัง
ไอ้น่ะเฮลังเนี่ยติ
โดยขออนุญาตหน่อยเด้อขออนุญาตนี่ไม่ฟังเสียงคนงามๆก่อน
โดยโดย ได้ได้ มาย่อกันได้บาดนี้งามสู่สะบุญบ่ได้เออย่อย่อ
โดยว่าสิถามว่าอยากฝากเงินไปให้น้องไอ้ยังน้องนุ่นบ่น้องอรุณ
น้องน้องรุ่น
น้อง
น้องรุ่น
โดยน้องรุ่น
อรุณอ๋อ
อืมเพิ่นอยู่บ้านเพิ่นอยู่บ้านคำตองล่องเนาะ
ที่เพิ่น ที่เพิ่นเผาถ่านน่ะเนาะ
แม่นบันคำตองหลอง
ตอนนั้นหันเป็นเคสของบ่เตียงเพิ่นว่าอยากได้รถถีบแต่ว่ารถถีบตอนนี้หันเพิ่นได้แล้วเนาะ
ได้แล้วแต่เพิ่นกะเว้ายังอยู่มื้อน่ะเพิ่นอยากได้มือถือเพิ่นบ่มีมือถือใช้
อ๋อ
อืม
ก็ก็สิเป็นความโชคดีของเพิ่นนั่นแหละ
สองพันสิซื้อได้อยู่บ่มือถือ
ได้อยู่มั้งเนาะ
ก็ไปคุณส้มตา
อ๋อ
เอาก็เอาตาม
ก็ได้เนาะ
แม่น
ราคามันนั่นแหละ
แม่
ราคาอันบามือสองยังได้เนาะ
บ่มือมือใหม่ก็มีอยู่แต่ก็มันก็เกรด
มีวะ
เอาสเปคบ่สูง
ก็ตาม
โอ
กันน่ะสิได้อยู่ส
น่ะ ส้เปคบ่ต่ำสเปคบ่
โดย แล้ววันนี้อันเฮาอันเจ้สิไปมื้อไหร่
เดี๋ยวถ้าบ่เล่ากลับมาจากไอ้เพิ่นไปแจกเครื่องอะไรจะถามว่าเพิ่นสิพาไปมื้อใดเพราะเฮาก็บ่จื้อทางไปมัน
เป็นเรืออยู่เนาะ
มันไกลน้ำซอกแซกซอกแซก
ไปจักเทื่อไปจักเทื่อบ่จื้อนี่
ไปสามเทื่อนี่เลยบ่จื้อ
ถามเทื่อบ่จื้อทาง
บ่จื้อบ่จื้อทาง
โอ้
บ่จื้อทางแม่น
โอ้โดยโดย
เฮาไปสองเทื่อจื้ออยู่บ่ซะ เนาะ
มันซอกแซกได้
จังว่าแหละ
เฮาแฮงบ่จื้อแหล้ว
ไปไปครั้งแรกหันกลับไปทั้ง เนี่ยตาบ้านเฮาพาไปเนาะ
แม่นแม่น
โดยไปรอบที่สองหันเฮาไปก็บ่เตียง
แม่น
อืม
โดยก็ อาจสิจื้ออยู่
แม่นน่าจื้อ
เพราะว่าทางมันตรงไปแม่นแล้วก็เลี้ยวเลี้ยว
จื้อจื้อจื้อ
บ่ตรงได้สะบุญ
ขวามือ เอ้าเจ้าไปทางไหน
จุข่อยไปทางลัด
โอ
อ๋
้
มันสิฮอดไวกว่าแต่มันสิทางมันจะไปทางใดก่อมื้อน่ะ
อ
ไปทาง
ครับ
ทางสุย
กระทั่งสุยแล้วก็อันเดียวกันนั่นแหละ
แม่นน่ะ
เฮาไปทางสุยนี่
บาลามันพาไปสองทางไปทางบันไผ่เทื่อหนึ่งพาข่อยไปหักไปทางนั้น
อืม
แล้วข่อยเลยบ่จื้อ
โอ้เพิ่น
ไปทางบ้านไผ่เนี่ยอาจสิบ่จื้อเพราะว่ามันมันหลายแยก
อืม
แม่น มันก็เลยแบบว่าแต่ว่าบ่จื้อเด้อันสะบุญจักเป็นอะไร
เฮาก็ยังบ่จื้อเลยขึ้นไปบ่จื้อ
บ่จื้อบ่เฮายังเฮาไปสองเทื่อเฮาเฮาไปเฮาพาไปจื้ออยู่เดี๋ยวนี้
เจอ
อืมเก่งๆนะความจำดี
โดย
เออ
อะไรเฮาถึงบ่จื้อยอม
เพราะว่าได้ไปรอบนึงนี่จื้อขนาดบ่เคยไปว่าขออนุญาตเห็น
เจอ
เก่งๆ
เห็นในคลิปนี่ถามว่าทองมีเลยว่าทองมีบ่ฮู้
อ่า พากันไปเลยแบบมัน
เออแค่เห็นในคลิปเดินทางนี่เออจำได้ทางนี่แหละเฮือนหลังนี่แหละเฮือนหลังนี่แหละเราได้ทำให้เราเฮาสิไปซอยเคสนี่หั่นนะ
บ่จื้อนี่ค่ะ
ตั้งแต่ก็เบิ่งไปน้ำคลิป
แม่น เบิ่งไว้ในคลิปเฮาก็จื้อนำเส้นทาง
แสดงว่าความจำดี
บ่แม่นเฮาเฮ็ดเวียกแบบนี้แหละเฮาเฮาเฮาจ้องเด้เฮาจ้องแล้วสังเกต
สังเกตเนาะ
จำสังเกตไปนำอะนะ
โดย
แม่น
ภาษาได้ไรก็ <coughs> ทั้งพระอาจารย์หันเพิ่นฝากมาทั้งสบุญนั่นโลนแล้วพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าสบุญนั่นบ่มีเวลาไปแต่ว่าสิมอบหมายให้ทั้งเจ๊กึมเพิ่นกับเบาลาวเนาะ
โดย โดย
แม่น
โดยไปเป็นตัวแทนให้ เป็นสะพานบุญให้ทั้งสบันพระอาจารย์อยู่ฝั่งไทยโดยเด้อเจ้เด้อโดย
โดยโดย ขอบมกขอบใจหลายๆเดี๋ยวสิเอาไปให้น้องเพิ่นต่อเนาะแล้วก็เดี๋ยวสิอ่าถ่ายคลิปมาให้ส่งสบุญเบิ่งหน่อยทีหนึ่งเนาะ
โดย โดยโดยก็ฝากทั้งเจ้เพิ่นแน่
ก็ โดย โดยขอบใจหลายๆเนาะ
จำนวนเงินนี่ก็
ทางสบุญนะพ่อ
เป็นเงินทั้งพระอาจารย์อยู่ฝั่งไทยเพิ่นก็ฝากมาทั้งสบุญก็หลังตั้งแต่ลนเติบแล้วล่ะ <laughs> แต่มีเวลาไปทั้งว่าเตียงเพิ่นก็บ่มีเวลาเนาะเฮาก็ถามทั้งทีมงานอยู่
บ่มันเกือบเดือนหนึงแล้วบ่จัก
เกือบครึ่งเดือน
กะเกือบเกือบเกือบแล้วเพิ่นแหละยันๆเกือบเกือบเดือนนั่นแหละ
เลยแต่ว่าเฮาก็บ่ได้อันว่าขาดอัน อันการติดต่อกับพระอาจารย์อยู่เฮาก็ส่งบอกเพิ่นอยู่เพิ่นก็บอกว่าเออมีเวลาไปตอนใดก็ไปก็ได้เพิ่นว่าโดยโดย
โดย
ป้าก่อนอื่นก็ต้องขอบคุญขอบคุณทั้งพระอาจารย์หลายๆเด้อขอให้พระอาจารย์อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อพระอาจารย์เด้อโดยเงินจำนวนนี้ก็มอบให้ทั้งเจ๊กึมเพิ่นมอบหมายเพิ่นไปกับเบาลาวเนาะโดยป้าวันนี้เนาะ
โดย โดย
ทางเจ๊ก็สิไปเวียกใส่ต่อนี่
สิพากันกลับสบุญ
โอ
โดยเพราะว่ามาแต่เช้าเติบแหละ
้ มาแต่เช้าเติบเลย
โดย
โดยโดย
ฝนก็ตกเนาะ
ผลกระตกบัดนี้
จักแนวใด
สิเมื่อเป็นว่าไถนาบานก้าเนาะ
แม่นแม่น
เอ
คือแบบช่วง
่อปลูกข้าวปลูกข้าว
จังพ่อว่าหอมกุ้มกุ้ม
ปลูกข้าวแล้วแบบ
ได้ของดี
โอ
อีหยังนี่ของไผ่นี่
้ย
ปลาดุกย่าง
ปลาปลาดุกย่างไข่ไข่ดวก
ปลา
ของของใครเอามา
ต้ม
บอตะวันบ่
ของไผนั่นน่ะ
บ่ปิ้งหมูพร้อมเนาะ
เฮ้ ของบาตะวันไปจักนี่
อืม
อ่ะ
โอ้
โอ้ว่าว่าว่าจนหัวมาดิคุณป้า
โอ้นี่
อยู่นี่ก็มี
อ้าว
บาลีก็มีนี่
ทงลืมแล้ว
อันนี้ได้ชา ปลาตรงไหม
มีแต่หลายมีมีหลายจุกเลย
หมักซีรีเผา
คักกันนั่นน่ะ
ของกินมีกุญแจเจวพร้อมนะ
หมักซีรีบัดนี่อ้าวตัว
ขอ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 สิได้ร้อยเอามือแล้วอยู่เทิงนี่เด้อ
โอ้ ว้
หลายขอบใจหลายๆเช่นกันสบุญ
โดยโดยโดย เดินทางปลอดภัย
โดย
โดย <laughs> ป้า
มาอยู่ใกล้คนสวยเรามาจากเยอะ
เอา น่าเกินได้เลยคนสวย
กลับก่อนบ่
ไปหากลับก่อนเด้อกลับก่อนเด้อบ่าวเลย
โดย โดยโดยอ่ะขออนุญาตเอาอันว่าหมักระเบิดน้องใหม่แน่
อืมจะเอามือนะเด้อจะเอามือนะมือเอาได้บ่ลี่
โดยโดยโดยโชคดี
โดยโดย
โชคดีโชคดีเลย
เจ้า โชคดีโชคดีพี่น้องเอ้ยโชคดี
โดยโดยโดยเดินทางปลอดภัยเนาะ โดย
กลับแล้วเนาะ
ถึงเมื่อแล้วบัดนี้ โดย เออเนาะเฮ็ดเวียกก็ยากได้ฝนก็ลงมิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้
เอ อ ช่างกับย่านฝนบ่ช่างก็ได้
สร้างก็ย่านฝน
โอ้เนาะ
เป็นวัดเป็นวัด
โอ้เป็นวัด
เออ ช่างเป็นวัดก็แล้วแล้ว
โอ้นั่งนั่งไอ้ สร้างก็ เออ
เมื่อคืนนี้
สร้างก็เป็นว่า
เห็นเห็นเบิ่งอันตัวเขาบอกบุญแข่งคนวัดผมมามาฮอดเฮาไว้เลย
แม่นเมื่อวานนี่ทั้งบ่เตียงเพิ่นว่าทั้งเมืองพีนน่ะฝนตก
แม่นมามาเตียงมันก็บอกอยู่ เมืองพีน
บ่คิดว่ามันสิมาฮอดเฮาไวปานนี้
โดยเห็นเห็นตกทางเสโปนเมื่อคืนนี่เห็นเสโปนพักกันแข่งผลว่าอ้าวว่ะแข่งผลแล้วว่ะ
อ้าโต โดย แต่สิกลับมื้อใดนี่อ้าย
กลับมื้อเช้า
กลับอื่นเช้า
เดี๋ยวสิกลับไป
ก็กลับไปหาเฮือนน้องใหม่ต่อ
สิไปอันนั้นซื้ออันนั้นนะซื้อของน้ำส่งให้เพิ่นเชิญโบ เพิ่นเพิ่นก่อแล้วได้มื้อนี้
อื มโดย
อื ม
ให้เพิ่นโบ
เดี๋ยวเราสิปวดหัวทีหน่อยนี่ต้องชื่อเนี่ยวิตามินผุนมาให้เรา
งานเข้าหลายพุ่นเนาะ
งานหลายโพดเนาะ
แม่นแต่ว่างานเขาหลายเรายังมีเงินหลายบ่ต้องชื่อให้เราก็ได้
เนาะ
<laughs> เออเราชื่อกินเองเลย
ชื่อเองซะนะ
มีแต่
แม่น
สร้างแก้วกันได้สิเลี้ยงเขา
แม่น
ซื้อซื้อมาให้ก็บ่เป็นหยัง
โอ้โดยเชื่อคนลืมก็ลืมมามาให้ด้วยเชื่ออัน
แม่นเนาะตั้งแต่เพิ่นเมื่อ
ใส่ถุงยางอย่างดี
งานวาลีพุ่น
โอ
แม่น
ลืมบ่
เมื่อ้งานเมื่องานแต่งเจ้าหัน
สบายดี
อ๋อตัวมันยังนอกบัดนี่
มาไม่ได้นี่
มาแปลกๆแท้บัดนี่
เขายืมรอเลยเด้อ
ฮะ
โอ
เลย
พอ้เพิ่นสิยืมล้อไปเฮ็ดเวียก
อันบัดเจ้าสิได้เวียกกับเจ้าเอิ้นเด้อ
ซีมดอสบายดียังดี
แม่นเพิ่นไป
เนาะ
ป้าพ่อไปแต่หายอยู่ได้
ยืมล้อไปเฮ็ดเวียก
มายังเงินบ่ทางหลังน่ะ
แบบนี้
เต็มกระเป๋าเลยไปไปไป
<laughs>
เป้าหยอก
โอ
อ้ืม
แม่นแหละ
โดยก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะมื้อนี้ก็ทั้งสบุญก็มา ไอ้ ดีพ่อทั้งเจ๊กึมเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเลยกับพ่อหลายๆคน แล้วก็มีเงินทั้งพระอาจารย์เพิ่นฝากให้น้องรุ่นพ่อแม่พี่น้องเลยโดย เพิ่นฝากน้องให้น้องอรุณแต่โดนนั่นล่ะแต่ว่าสบุญบ่มีเวลาไปสบุญก็ได้มอบให้ทั้งเจ๊กึมกับเบาลาวเพิ่นเพราะว่าทั้งเบาลาวเพิ่นก็ไปกับเจ๊กึมเรื่อยอยู่ โดยก็เป็นเคสของเพิ่นพร้อมเนาะบ่าวลาวก็แต่ว่าตอนนี้หันทางบ่าวลาวเพิ่น ขึ้นเมืองพีนอยู่ไปแจกของแต่ว่าผู้อื่นเพิ่นสิกลับมาแล้วเพิ่นก็สิไปบ้านคำตังหล่องเนาะโดยเงินจำนวนนั้นก็เป็นเงินของทางพระอาจารย์อยู่ฝั่งไทยโดยสมบุญก็ต้องขอบุญขอบคุณหลายๆเด้อขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อโดยอาจากคลิปนี้สมบุญก็จะได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนพ่อแม่พี่น้องก่อนอื่นก็ต้องขอบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีที่เข้ามาชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบเนาะโดยคลิปนี้แม่น้องน้ำพิงสิขอไปแล้วกราบคำว่าสบายดี